วิเคราะห์ตัวละคร MBTI สาธุซีซั่น2จบแบบนี้ใครเจ็บปวดมากที่สุดรักแท้มันดูแลไม่ได้จริงๆอะเนาะ
ใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูก่อนเพราะว่ามี spoil นะ
ขอพูดตัวละครแรกหน่อยกันแล้วกันก็คือเดียที่เป็น type INFP จะสังเกตเห็นว่าเดียค่อนข้างแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะคิดว่าแบบเขาจะพอแล้วไม่เอากับสิ่งนี้แล้ว
แต่สุดท้ายแล้วพอรู้ในความเป็นจริงว่าเฮ้ยมันทำให้เพื่อนลำบากเดียก็ยื่นมือเข้าไปช่วย
สุดท้ายแล้วก็คือจบไม่สวยเลยสำหรับเดียและอีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเกมก็คือเป็น type ESTP เนาะจะสังเกตเห็นว่าเกมอ่ะเขาจะเป็นสายบูตลอดเนาะคอยออกรับหน้างานอยู่ตลอดเวลาคือเมื่อเจอปัญหาเกมสามารถเอาตัวรอดได้เก่งมาก หน้างานนะสุดท้ายแล้วว่าเกมอ่ะก็เป็นคนที่เสียใจเหมือนกันเดียก็เป็นเพื่อนรักของเกมอ่ะเนาะและสองคนอ่ะที่เสียใจและเจ็บปวดมากที่สุด
จริง คือมันต้องหนีไม่พ้นวินแล้วก็พี่ดนแน่ๆเลยหรือว่าทิดดนนั่นเองนะคะคือสองคนเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน
อืม
NI ที่เหมือนกันเลยเนาะเป็นความเจ็บปวดที่มันแบบเก็บลึกอยู่ข้างในจริงๆเราจะมาพูดถึงคนแรกก่อนพี่ดนหรือว่าทิดดนหรือพระดนพระปั๊บโอ้ชื่อเยอะเหลือเกิน
อืม โอ้ยที่เป็น type INFJ มันต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
เวลาที่เขาเสียใจเขาจะนิ่งไปก่อนเป็นอะไรที่มันลึกอยู่ข้างในมันช็อกอะขนาดจะกดมือถือยังต้องยื่นให้คนข้างๆกดให้เป็นสิ่งที่มันแตกสลายอยู่ข้างใน
เฮ้ยพี่ปับเล่นดีมาก
จริงๆสิ่งที่มันเจ็บปวดที่สุดเป็นวันที่พี่แกตัดสินใจมองอนาคตเป็นภาพชัดร่วมไปกับเดียแล้วอะว่าแบบ
อืม
งั้นเราลองไปอเมริกาไหมว่าจากที่เขาลังเลมาตลอดอะแต่ก็เป็นวันที่คนที่เราอยากอยู่ด้วยในอนาคตมันไม่อยู่แล้วนี่ก็คือแบบโอ้โหเอาจริงๆด้วยความที่พี่ดอนแกเนี่ยเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่เขาไม่ได้อยากจะทำร้ายใครต้องการให้คนรอบข้างเขาแบบมีความสุขเนาะแล้วยิ่งเป็นคนที่เขารักอย่างเดียด้วยแล้วเนี่ยเขาก็คงอยากจะดูแลให้ดีที่สุด
อืม อ๋อ อืม รักแท้มันดูแลไม่ได้จริงๆอะเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าซีซั่นต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
จะเปลี่ยนเป็นโหมด dark หรือเปล่า
ส่วนคนต่อมาที่เสียใจสุดๆไม่แพ้กันก็คือวินนั่นเองวินที่เป็นเพื่อนสนิทเดียมาตั้งแต่เด็กอะคือก็มีความผูกพันกันมาแล้วก็เป็นคนที่ชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะ
อืม อ่ะแล้วก็เป็นคนที่ขอให้เดียช่วยด้วย
จริง
มันเจ็บปวดมากขนาดไหนอะคิดดูดิ
คืองั้นพูดถึงของ character ของวินที่เป็น INTJ ก่อนละกันเมื่อเกมเป็นฝ่ายบูวินก็คือฝ่ายบุญถูกไหมว่าใช้กำลังสมองแก้ไขปัญหาได้เก่งแผน A แผน B แผน C พอแผน A ไม่ได้ไม่เป็นไรไปแผน B มันจะเป็นการทำอะไรที่มันเป็น step ไปแต่ถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเหล่านั้นวินจะทำได้ค่อนข้างเก่งก็จริงแต่เรื่องของทางใจอ่ะกับเป็นอะไรที่มันอยู่ลึกๆซีรีส์แสดงให้เราเห็นว่าวินอ่ะเขาจะแคร์เฉพาะแม่เนาะแบบจะทิ้งเกมไหมหรือว่าไปขอเดียโดยที่ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกเดียซีรีส์มันจะปูให้เราดูว่าวินอ่ะดูมีความเลือดเย็นเพราะเขามีฟังก์ชัน FI เป็นอันดับที่3ที่มันอยู่ลึกๆข้างในถึงเขาจะใช้ออกมาแสดงออกมาได้ไม่เก่งอะแต่เมื่อเป็นคนที่เราอะให้คุณค่าเราจะเสียคนนี้ไปไม่ได้แน่นอนเขาจะช่วยแก้ไขปัญหาสุดฤทธิ์แน่ๆนั่นคือการแสดงความรักของเพื่อนแบบวินในไทย INTJ นั่นเอง
ตัววินเองก็คือใจพังไปเลยเนาะ
เหตุการณ์นี้ก็น่าจะสร้างบาดแผลทางใจให้กับวินได้แบบโอ้โหสุดๆเลยอะคืออยากรู้มากเลยว่าซีซั่น3เนี่ยจะออกมาเป็นทรงไหนในแต่ละตัวละครเนาะ
อืม last boss เขายังรอดอยู่นี่
อยากรู้จังเลยว่าเพื่อนๆคิดว่าใคร